ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ย้ำว่าส่วนตัวของผมนะ ผมคิดว่าการแต่งตัวรูปแบบ cholo style หรือว่า Mexican gangsta ที่เขาแต่งกันเนี่ย มันไม่สามารถตามใจตัวเองได้หมดนะ เพราะมันมีหลักการของมันอยู่ มันจึงเป็นเอกลักษณ์ส่งผลให้เราดูชัดเจน หากเวลาเราเจอคำถามหรือความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับแนวเนี้ย เราก็ต้องรับมันให้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราศึกษาได้ คนอื่นก็ศึกษาได้ เวลาเขาเห็นอะไรที่มันผิดแปลกไป เขาก็ต้องทักเป็นเรื่องธรรมดา การเป็นเด็กแนวพื้นฐานก็คือเราไม่ชอบเหมือนใคร อยากเป็นตัวของตัวเอง แต่แนว Mexican เนี่ย แค่ชื่อแนวมันก็ไม่เป็นตัวของเราแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้ายังอยากใช้ชื่อแนวนี้อยู่ แต่ยังเอาแต่ใจ ก็ต้องรับให้ได้เวลาโดนเช็ค หรืออยากจะลองแบบใหม่ ก็แค่เปลี่ยนชุดไปเลย อย่าบิดเบือน ไม่ชอบเหมือนใคร หรือเอาแต่ใจ ลองคิดดู สวัสดีครับ ผมสุพ่อหนุ่มชิคาโน่จากเพจ 8Qs Thailand Gangsta Channel ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณยอด Follow ยอดไลค์ ยอด Subscribe ยอดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ต่างๆ ในทุกๆช่องทางที่ผ่านมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามจากทางบ้านเช่นเคย เอาเป็นคำถามหลักๆ ที่หลายๆ คนสงสัยก่อนแล้วกัน เรามาเริ่มจากคำถามเบาๆก่อนแล้วกันนะครับ ข้อที่หนึ่ง ผมคุยกับแก๊งต่างชาติรู้เรื่องได้หรอ คำตอบก็คือรู้เรื่องนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้คุยอะไรกันลึกซึ้งมากมาย ส่วนใหญ่จะเป็นคำทักทายกันเสียมากกว่า โดยสองกลุ่มหลักที่ผมคุยด้วยแบ่งเป็นสองกลุ่มง่ายๆเลยก็คือ หนึ่ง กลุ่มคนที่อยู่ที่เม็กซิโก กลุ่มแก๊งเหล่านี้เขาจะใช้ภาษาสเปนฝั่งเม็กซิโกเป็นหลัก คำศัพท์ต่างๆอ่ะหากเขาพูดเยอะเนี่ยมันอาจจะดูยากสำหรับเรา เพราะเราไม่ได้เรียนภาษาสเปนเขามาไง แต่ข้อดีก็คือส่วนใหญ่เขาจะใช้คำที่มีความหมายตรงตัว เวลาเราไม่รู้ความหมายคำไหนเนี่ย เราก็เปิดหนังสือหรือแอปแปลภาษาในมือถือช่วยได้เลย ส่วนกลุ่มที่สองอ่ะ ก็คือกลุ่มที่อยู่ฝั่งอเมริกา หรือที่เราเรียกกันว่าชิคาโน่นั่นเอง กลุ่มเนี้ยเขาจะใช้เป็นอังกฤษคำสเปนคำนะครับ เพราะว่าภาษาอังกฤษมันเป็นภาษาหลักที่อเมริกาไง เราก็เลยง่ายเลย เราก็ใช้ภาษาอังกฤษบ้านๆเนี่ยที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็กเนี่ยคุยกับเขาได้เขารู้เรื่องครับ แต่ก็จะมีจุดที่ยากอยู่จุดหนึ่งก็คือด้วยความที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาจะใช้คำสแลงเยอะ ถ้าเราไม่เข้าใจคำพวกนี้แอปแปลภาษาในมือถือหรือหนังสือไหนก็ช่วยไม่ได้ครับ ต้องเป็นประสบการณ์ในการเสพสื่อในแนวนี้ล้วนๆของเราเท่านั้น พยายามอย่าใช้สรรพนามที่บ่งบอกถึงเชื้อชาติหรือชนชาติของพวกเขา เช่นเราไม่ควรเรียกเขาว่าเออ Chicano Chicana Latino Latina อะไรแบบนี้ให้ใช้เป็นคำที่มันดูอบอุ่นแบบ homie หรือ homes ไปเลยจะดีกว่า ผู้ชายก็ vato ผู้หญิงก็ ina การแต่งตัวถ้าจะเรียกก็คือให้ safe สุดเลยนะ ให้ใช้คำว่า cholo ลงท้ายด้วยตัว O ก็คือเพศชาย ลงท้ายด้วยตัว A ก็คือเพศหญิงอย่างที่เรารู้กันนั่นแหละครับ ข้อที่สองนะครับ ทำไมเสื้อผ้าบางตัวที่พวกเรานิยมซื้อขายกัน มันไม่เห็นมีฝั่งต้นฉบับเขาใส่เลย เออ ส่วนใหญ่คนที่ถามคำถามเนี้ยก็จะเป็นกลุ่มคนที่กำลังสนใจ กลุ่มคนที่กำลังศึกษา กลุ่มคนที่คิดจะซื้อเสื้อผ้าเหล่านี้ หรือว่ากลุ่มพ่อค้าแม่ขาย เราต้องเข้าใจธรรมชาติของกลุ่มคนเหล่านี้นะครับ คือเขาจะให้ความสำคัญกับเสื้อผ้าที่เขาซื้อขายกันอยู่เสมอ โดยเฉพาะ story ของมัน เพราะมันมีผลต่อราคา ตัวที่คนถามเยอะสุดนะ น่าจะเป็นเสื้อฮาวายลายพระแม่มารี เพราะว่าตัวเนี้ยขายดี แล้วก็เป็นที่นิยมมาก เขามักจะถามเป็นคำถามสั้นๆง่ายๆว่าศิลปินต้นฉบับใครเป็นคนใส่ อ่า ผมเอง <laughs> ก็ตอบพวกเขาไม่ได้ เพราะผมต้องยอมรับนะว่า ส่วนตัวแล้วผมติดตามศิลปินหลายท่าน ผมก็ยังไม่เคยเห็นมี Chicano rap หรือ gangsta rap คนไหนอะใส่เสื้อฮาวายลายพระแม่มารีเลย แม้แต่เพื่อนในโลกโซเชียลที่เป็นแก๊ง on street ที่คุยกันบ่อยๆอะก็ไม่เห็นมี ผมจึงหาคำตอบด้วยวิธีการไปถามรุ่นพี่รุ่นเก่า ที่เป็นรุ่นเก่าๆอ่ะในวงการนี้เลยคำตอบที่ได้มาปรากฏว่ามันไปในทางเดียวกันเลยครับ ก็คือเราอ่ะไปเอาเสื้อผ้าของฝั่ง West Coast Hip Hop เขาอ่ะมา mix and match กับแนว Mexican ที่เราเป็นนั่นเอง เขาบอกว่าเราอ่ะอาจจะเสพสื่อเยอะ ดูหนังเยอะ ฟังเพลงเยอะ อ่านเรื่องต่างๆในโลกอินเทอร์เน็ตเยอะไง เราก็เลยอยากจะ present สิ่งที่เรารักอ่ะออกมาทุกอย่างให้ครบจบในชุดเดียว บางคนอ่ะใส่เสื้อกีฬา เสื้อทีมหนึ่งถุงมือทีมหนึ่งหมวกทีมหนึ่งคือถ้าคุณไปเชียร์กีฬาเนี่ยคุณจะไม่รู้เลยว่าคุณจะควรนั่งฝั่งไหนของ stadium อะครับ แต่ถ้าว่าหากใส่เพราะว่าอ๋อมันสวยดีลวดลายมันสวยไม่สนใจ story อะไร มันก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ ข้อที่สาม แนว Mexican จากอดีตถึงปัจจุบัน <laughs> อันนี้หลายคนอยากรู้นะครับ แต่ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้คุยทั้งวันก็ไม่จบ เพราะรากฐานของแนวนี้เนี่ยมันก็มีมาเป็นร้อยปีแล้วนะเอาจริงๆอะผมจึงขอสรุปเป็นภาษาบ้านๆในแบบของผมเลยแล้วกัน เราจะไม่ขอเริ่มจากเผ่าแอสเท็กจะไม่ขอเริ่มที่ประเทศเม็กซิโก จะขอข้ามขั้นตอนการข้ามฝั่งจากเม็กซิโกมาอเมริกา แต่ขอเริ่มที่การแต่งตัวที่อเมริกาของพวกเขาเลย ต้องเริ่มไปยุคก่อนยุค sixty อะครับ หรือว่าก่อน หนึ่งเก้าหกศูนย์ นั่นเอง ผมไม่มั่นใจตัวเลขนะว่ามันเริ่มต้นแน่ชัดที่ปีไหน แต่ว่ามันจะอยู่ประมาณช่วง หนึ่งเก้าสองศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ แล้วกันประมาณนั้น โดยการแต่งตัวช่วงนั้นเนี่ย เขาก็จะเรียกกันว่าปาจูโก ถ้าใครอยากรู้ไป search ดูได้เลย มันจะเป็นชุดสูทนะครับ ซึ่งวิธีการใส่ของเขาอ่ะมันจะมี pattern เลย มีชื่อเรียกสีที่เป็นเอกลักษณ์ เสยผมหล่อๆ ใส่หมวกสวยๆ มีการสวมรองเท้า Stacy Adams Dayton ซึ่งคลาสสิกมาก มีการเต้นประกอบจังหวะดนตรีแจ๊ส <laughs> ไม่ต้องแปลกใจครับยุคนั้นฮิปฮอปยังไม่มา ช่วงท้ายๆของยุคนี้ พวก Mexican มาเฟียเนี่ย ก็เริ่มมีการควบคุมและร่วมมือกับ Mexican American gang อย่างกลุ่มดังๆที่เรารู้จักก็เช่นเซาไซฟลอเรนเซียเตรเซหรือแก๊งฟลอเรนเซียนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็น หนึ่งเก้าหกศูนย์ หรือว่ายุค หกสิบ นั่นเอง ก็จะเป็นยุค Mexican American street gang นะครับ การแต่งตัวก็จะถูกเรียกว่า cholo จริงๆคำว่า cholo เนี่ยมันมีมาก่อนแล้วเนาะ การแต่งกายก็คือจะถูกลดทอนมาจากปาจูโกนั่นแหละ ยังคงนิยมเสยผมแต่เสื้อผ้าเนี่ยจะใส่ให้สบายขึ้น มีการรีดเสื้อผ้าให้เรียบร้อยดูดีดูใหม่อยู่เสมอ รองเท้าก็ยังคงมีนิยมแบบเงาๆอยู่บ้าง มีการรวมตัวเป็นกลุ่มแก๊งอย่างเห็นได้ชัด ยกตัวอย่างเช่นกลุ่มเวนิสสิบสามลองไป search ดูครับ ดุดี ต่อมาก็จะเป็นช่วงที่กินเวลายาวหน่อยนะครับ ก็จะเป็นยุค หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ไปถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ช่วงปลายๆ ช่วงยุคนี้เนี่ยคงพูดอะไรได้ไม่มากนะครับ เพราะว่าที่อเมริกาค่อนข้างรุนแรง ลองไปหาดูข่าวย้อนหลังเอา ถ้าใครเคยศึกษาก็จะรู้นะครับ ว่ายุคนี้มีการเข้ามาของชาวซาวาดอเรียน โดยเฉพาะกลุ่มที่หลายคนคงจะรู้จักกันดีก็คือ เอ็ม เอส สิบสาม ไปหาอ่านกันได้เลยประวัติพวกเขาครับ มีคนหาข้อมูลไว้แล้ว หาข้อมูลง่ายเรื่องนี้ คือยุคนั้นมันไม่ได้มีแค่ Mexican หรือชิคาโน่อย่างเดียวแล้วครับ มันมีมาใหม่อีกเพียบ โดนทางการจับกันละนาว พอถูกจับพวกเขาทั้งหลายเนี่ยก็ไปแลกเปลี่ยน culture ต่างๆกันในเรือนจำ หัวโล้นๆเนี่ยก็น่าจะมายุคนั้นนะ ผมคิดว่าใช่ ผมเคยอ่านมาเมื่อนานมาแล้วในบล็อกในเว็บต่างๆเนี่ย เคยมีนักข่าวเข้าไปในเรือนจำเลยนะ ไปศึกษาว่า culture ต่างๆของแนว cholo style เนี่ยใครเป็นคนคิด กลุ่มไหนเป็นคนคิด แต่พอถามใครเนี่ย ทุกคนก็จะตอบว่ากลุ่มตัวเองเป็นคนคิด ข้อมูลต่างๆในเรื่องนี้มันเลยมีความคลาดเคลื่อนอยู่บ้างครับ ซึ่งสิ่งต่างๆในยุคนั้นเนี่ย มันก็คือจุดเริ่มต้นของหลายๆอย่างที่ส่งผลมาถึงปัจจุบันในวันนี้ จนหลายๆคนเนี่ยจะเรียกยุคตั้งแต่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ย้อนกลับไปเนี่ยว่าเป็นยุค Oldies Gangster ต่อมาก็มาถึงยุคที่เป็นยุคบุกเบิกของหลายๆแนวเลยก็ว่าได้ ซึ่งก็คือยุค หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หรือที่บ้านเราเรียกว่ายุค เก้าสิบ นั่นแหละ ยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคทองของฮิปฮอป ถ้าเอาฝั่งแรปนะ ไม่เอาฝั่งร็อก ไม่เอาฝั่งอื่น ซึ่งอิทธิพลทางดนตรีทั้งหมดของฮิปฮอปเนี่ย มันก็ส่งผลมาถึงกลุ่ม Mexican gangster ด้วย เอาจริงๆเนี่ยมันมีมาก่อนหน้านั้นนิดนึงนะครับ แต่ผมขอปัดเป็นเลข เก้าสิบ ไปเลยแล้วกัน ก็เริ่มมีเพลง Chicano rap ให้เราฟังกันแล้ว มี gangsta rap มีแนวต่างๆที่เป็นฝั่ง Mexican เนี่ยเป็นคนแรป มีการแต่งตัวแนว American style ให้ชัดขึ้น มีการเริ่มหยิบเสื้อผ้า workwear มาใส่ ควบคู่ไปกับรองเท้ากีฬา ถ้าเรียกง่ายๆก็คือเหมือนวัยรุ่น แอล เอ แคลิฟอร์เนียยุคนั้น แต่ทว่าวิถีแก๊งเนี่ยมันก็ยังคงอยู่ควบคู่ไปกับแนวนี้ จึงทำให้ไม่ว่าจะแต่งตัวแนวไหนเนี่ยก็ไม่แปลกที่มันจะมีกลิ่นไอของความเก่าๆหลงเหลืออยู่บ้าง ต่อมาอีกไม่นานก็เป็นยุค สองพัน ก็เป็นยุคที่แนวเนี้ยถูกเปิดกว้าง culture ต่างๆได้ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก มี gangsta rap ที่มาจากหลากหลายชนชาติโด่งดังในยุคนั้นเลย โดยที่ไม่ได้มาจากฝั่งเม็กซิโกแล้ว เช่น มิสเตอร์คาโพนอีที่มาจากปากีสถาน หรือล็อบที่มาจากซานดิเอโก หรือแม้แต่ไซเบฮิลที่มาจากหลากหลายทางหลากหลายชนชาติเลย ที่ผมจำได้ก็คือกลุ่ม High Power ของมิสเตอร์คาโพนอีนี่แหละที่ทำให้กางเกงยีนสุดถึกทนอย่าง รีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยฮิตมากบวกกับรองเท้าผ้าใบเคสวิสสีขาว ถ้าใครยังจำได้นะครับ มันเป็นยุคที่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ วัยรุ่นไม่ว่าจะเป็นที่สวนจตุจักรหรือว่า Mexican ในสถานที่ต่างๆเนี่ยจะแต่งตัวแบบมิสเตอร์คาโปนและมิสเตอร์ครามินอลเนี่ยเต็มไปหมดเลย คือเป็น mass mass ในยุคนั้นเลยถุงมือดำเนี่ยของมันต้องมีเลยยุคนั้น พูดตรงๆก็คือถ้าใครทันยุคพวกนี้นะครับ เขาจะเรียกยุคนี้กันว่ายุค old school gang เลยนะยุค เก้าสิบ ถึง สองพัน เนี่ย มีกลุ่มต่างๆในบ้านเราเกิดขึ้นเยอะ ต้องไปรวมตัวกันทุกวันหยุด ส่วนรวมตัวทำอะไรก็แล้วแต่ culture ของกลุ่มนั้นนะครับ แล้วแต่สไตล์เขา บางแก๊งก็ขายของ บางแก๊งก็เป็นแรปเปอร์ บางแก๊งก็แค่เมากันอย่างเดียว คือด้วยความที่ยุคนั้นน่ะมันยังไม่ใช่ยุคโซเชียลไงครับ activity ต่างๆของแนว Mexican gangster ในบ้านเราหรือ Thailand Gangsta เนี่ย ก็จะมีความแตกต่างกับยุคนี้อยู่พอสมควร คราวนี้ก็มาถึงยุคที่แนวเนี้ยเริ่มซบเซาแล้วครับ ตอนนั้นผมก็แอบแวะไปฝั่งอื่นมาบ้าง ก็คือช่วงยุคหลังจากปี สองพันสิบ อะครับผม เออ มันเป็นยุคที่ค่านิยมเรื่องอิสรภาพทางการแต่งกายเนี่ยเริ่มแพร่หลาย หลายๆคนก็เริ่มแปลงร่างครับ เสื้อผ้าเริ่มเปลี่ยนไป ก็ตามยุคตามสมัยอะเนาะ ศิลปินหลายคนศิลปินหลายท่านเนี่ยเขาก็ไม่ได้แต่งตัวแบบเดิมแล้ว มันก็เป็นเรื่องปกติอะครับ ความชัดเจนของพวกเขามันมีอยู่แล้ว ถ้าเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนไปเลยครับ ไม่บิดเบือน แค่ใส่ให้มันดูสบายขึ้นปล่อยไปตามธรรมชาติ นั่นแหละครับ ที่เขาเรียกว่าอารมณ์แก๊ง ตอนนี้ก็มาถึงยุคปัจจุบันแล้วนะครับ ผมขอพูดในฐานะที่ผมได้ไปเจอมาเองกับตัวแล้วก็เห็นกับตาเลยนะ พอมาถึงปัจจุบันเนี่ยเรานิยมแต่งย้อนกลับไปครับ บางคนก็อยากจะแต่งแบบ oldies gangster บางคนก็อยากแต่งแบบ old school gang ยุค เก้าสิบ ใหม่ๆหน่อยก็บางคนอยากจะลองแต่งแบบ new gen อ่ะเหมือนศิลปินหน้าใหม่ตาม YouTube เลย ผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะเลือกได้เลยครับ ข้อมูลหาง่ายนะครับยุคนี้หาเวลาว่างศึกษาไป เอาให้ถูกสักทาง ถ้ามันใช่สำหรับคุณจริงๆ ผมเชื่อว่าคำว่า original gangster จะไปหาพวกคุณเอง ไม่ต้องรีบ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ช่วงนี้ก็เก็บตัวอยู่บ้านกันไปก่อนนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ follow เพจ 8Qs ให้ด้วยนะครับ อีกช่องทางหนึงก็คือ YouTube ก็ฝาก subscribe ให้ที ไอ จี เข้าไปดูรูปเล่นกันได้ ฝาก follow ให้ด้วย และสุดท้ายก็คือทุกช่องทางเนี่ยสามารถคอมเมนต์ inbox ดี เอ็ม เข้ามาคุยเล่นกันได้ ขอบคุณมากครับ